ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยค่ะหลังจากที่เราไปเก็บมาแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูอร่อยอร่อยกินกันในบนอ่ากระท่อมน้ำฝนกันนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นจือบอสึนั่นเองค่ะมันลุ้นมาดูกันว่าจะทำเมนูอะไรนะคะแต่ก็ขออนุญาตทำความสะอาดก่อนเพราะว่ามันมีขี้ดินอะไรต่างๆติดมาด้วยค่ะ จือบอสึของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะเนาะใช้เวลาไม่นานนะคะในการลวกหรือว่าต้มนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูยำค่ะ ต่อไปเรามายำกันเลยนะคะเครื่องปรุงของเราเนี่ยเตรียมพร้อมไว้แล้วค่ะเราก็จะอันนี้เลยนะคะเนาะยำพร้อมกันเลยค่ะเราจะใส่พูชิโร่พริกเกลือสามอย่างนะคะเนาะใส่เกลือค่ะแล้วก็ใส่พูชิโร่ลงไปเลยนะคะอันนี้ใส่ไปค่ะแล้วก็ใส่พริกป่นหน่อยนะคะเราจะกินแบบแซ่บๆค่ะแล้วก็นี่เลยคนให้เข้ากันนะคะ วิถ้ามียำวุ้นเส้นอีกนะ บีบเข้าไปนี่ก็คือแบบอันนี้เลยอะเข้ากันเลย นี่นะคะ ยำสดๆค่ะ ยาจะบอสือลูกๆค่ะนี่เลยนะคะ มากินด้วยกันค่ะนี่ก็คือจะเป็นเมนูยำนะคะแซ่บๆมื้อกลางวันค่ะ โขเลยอยู่ค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะวันนี้ขออนุญาตใช้มือกินข้าวนะคะอือ อร่อยมาก อืออันนี้จะเป็นเมนูยำนะคะ ยำกิน กับ แต่แต่ผักอร่อยอร่อย กินกันสามคน อันนี้เขากินหมดแล้วอ่ะเหลือแค่นี้ให้เรานะคะน้องข้าวสองเขากินหมดแล้วกินเยอะมาก
ไปดูคลิปเต็มได้ค่ะว่าใครกิน
กินเยอะมากเลย
ใช่
ขอหนังไก่นิดนึง แล้วก็ใน แซ่บแซ่บอือ อร่อยเป็นมื้อกะลาพอดีเลยนะคะ พวกเราก็ขออนุญาตใช้มือกินทานข้าวนะคะ
สวัสดี
อร่อยที่สุดเลยวันนี้ยำนะคะก็อร่อยมากๆเนาะไปหาสามคนกี่สามคนค่ะวันนี้
ผิดเพลงสวัสดี ใช่ ใช่
บรรยากาศดีๆอากาศดีๆมื้อกลางวันนะคะ
เขาไม่อยู่แล้วนะ
ก็อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ดูตัวพอดีเนาะซอยอย่ารวมกันก็ลาไปแล้วนะคะ
ใช่
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยอย่าดูคลิปแบบไหนก็ไม่มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้